สวัสดีค่ะ วันนี้น้องญาดามาเล่นอะไรคะ
ช้าง
เล่นช้างเล่นสัตว์ใช่ไหมคะ
สัตว์
อ่ะสัตว์มีอะไรบ้าง
นี่นะ
เดี๋ยวหยิบออกมาให้แม่จ๋าดูซิมีอะไรบ้าง
นี่
ว้าว ไหนแกะสิ น้องญาดาแกะสิคะ แกะแล้ว
เจได้
ว้าว ตัวอะไรคะเนี่ย
ที่นี้นะ
ไหนตัวนี้อะไรคะ
ช้าง
ไหนยกให้แม่จ๋าดูซิช้าง ไหนช้าง
ควาย
อันนี้อะไร แรด
นี่เดือ
แรดค่ะ
แดด
แรด ไหนช้าง ไหนหยิบช้างให้แม่จ๋าดูสิ
นี่
ไหน โอ้ ไหนมีตัวอะไรอีกคะ
ที่จะควาย
มีตัวอะไรอีกคะ
ปีมา
ม้าลาย
มา
ไหนม้าลายกับยีราฟ
ยีราฟ
ใช่ค่ะ ยีราฟ
ยีราฟ
ยีราฟ มีตัวอะไรอีกคะ
นี่ตัวดิ
อันนี้อะไร
อันนี้ควาย
แรด เอ้ย
ช้าง
ช้างค่ะ
อันนี้ยีราฟ
อันไหนยีราฟคะ
ยีราฟหนูนี่
อ้าว เก่งมาก
อันนี้หมา
ม้าลาย
หมากล้อง
ม้าลายหลงซีบรา
มา
อ้าว อ้าว อ้าว
เอ้า
อ้าว ไหนตัวอะไรอีก
เอ้า
ไอตัวนั้นตัวอะไรคะลูก
นี่ติหมา
ไหน สีเหลืองนั้นอะไรคะน่ะ
มาชี้หยองหมา
ไหนแกะ ไหนแกะ น้องญาดาตัวไหนแกะคะ
นี่ไก่ไม่ได้
ไม่ใช่ นี่ไงแกะชีพ แกะ แกะร้องยังไง <laughs> แกะร้องแกะเหรอ แกะร้องยังไง <laughs>
อันนี้หมาป่า
อันนี้ตัวอะไรคะ
อันนี้หมา
อ่ะจับขึ้นมา จับตัวนี้ตัวอะไร
อันนี้โต๊ะไม้
อันนี้อูฐ
อูด
อูฐ
เย้
อ่าฮะ ไหน ไหนยีราฟอ่ะ ไหนตัวไหน ตัวไหนยีราฟ ยีราฟ ยีราฟขี่ม้าลายไหน ยีราฟ
อีแล้วหนูนี่
ค่ะ ไหนยีราฟขี่ม้าลายยังไง ขี่ม้าลาย
มาเลย
กบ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 
น้องนี่
<laughs>
จีราจีราจีรา
ยีราฟทำอะไรคะน่ะ
จีราจีหมา
อ๋อ ม้าขี่ยีราฟ ไม่ใช่ยีราฟขี่ม้าลูก
ขี่ม้า
ค่ะ
จีรายีราฟ
ค่ะ ไหนแรด แรดลูก ไหนแรด ตัวไหนตัวแรด <laughs>
เอาแค่กันเลย
อันนั้นช้าง
เอานะคะ
ช้างสีอะไรคะ
แม่จีบู
โน
เด้อ
ยีราฟสีอะไรคะ
จีราสีบู
yellow
เดี๋ยวไม่ใช่
ใช่
อันนี้มาหนู
ค่ะ ยีราฟสี yellow ค่ะ
นี่ช้าง
มีอะไรอีก
นี่ไว้
No green
วิน
yes green
วินโล
อ้าวโห โอ้โห รักทุกตัว อ้าวโห อ้าวโห
เดี๋ยวเอามาเก็บให้หน่อย
อันนี้ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย
เอานี่ไป
แกะลูก
เก็บ
ไม่ใช่แพะ แกะ แกะร้องไง แกะ <laughs> นั่นมันรถหรือเปล่า ฮะ แกะร้องไง
บน
อ้าว อ้าว ล่วงแล้ว ล่วงแล้ว อ้าว ไหนอูฐ ตัวไหนอูฐ
กูดูนี่
No นั่นแรด
กูดูนี่
No very good ไหนให้แม่จ๋าดูไหนอูฐหน้าตาเป็นไงแม่จ๋าดูสิ ไหนอูฐไม่ใช่ อูฐตัวไหน ตัวเมื่อกี้ที่น้องญาดาจับอยู่ตรงไหนคะ
อิมะ
อันนี้ยีราฟ นี่นี่นี่ยีราฟ เห็นไหมยีราฟ
กีฬา อีรากิมะ
อ๋อ
อีรากิมะ อีรากิมะ อีรากิมะ
ป่าเอายีราฟ เราพาสัตว์เข้าป่ากันเนาะ โอเคไหม บายบา
บาย
ย